สวัสดีครับวีระชัยจิตภักดีจากทีมกายภาพบำบัดผู้ป่วยพาร์กินสันสำหรับประเด็นต่อไปที่จะมากล่าวถึงนั่นก็คือเรื่องของการจัดการปัญหาหลังค่อมตัวเอียงและท่าทางที่ผิดปกติไปของผู้ป่วยพาร์กินสันกันนะครับ โดยที่จะมาเริ่มกันที่เรื่องของอาการในผู้ป่วยพาร์กินสันนะครับเราจะเห็นได้ว่าอาการหลักของผู้ป่วยพาร์กินสันเนี่ยมีด้วยกันสี่อาการนะครับนั่นก็คือเรื่องของการเคลื่อนไหวที่ช้านะครับอาการที่สองก็คือเรื่องของอาการสั่นขณะพักนะครับอาการต่อมาก็คือภาวะแข็งเกร็งนะครับกล้ามเนื้อในร่างกายเนี่ยเกิดอาการลักษณะของการตึงตัวแล้วก็เกร็งตัวนะครับและอาการที่สี่นั่นก็คือเรื่องของการทรงตัวที่อาจจะแย่ไปนะครับเสี่ยงต่อการหกล้มได้ง่ายขึ้นนะครับเกิดความไม่มั่นคงในขณะที่อยู่ในท่านั่งหรือท่ายืนได้นะครับ สำหรับการแบ่งระยะอาการของผู้ป่วยพาร์กินสันเนี่ยนะครับเราจะใช้เกณฑ์ของ Modified Hoehn and Yahr Scale นะครับเข้ามานะครับซึ่งเขาก็จะถูกแบ่งออกเป็นเจ็ดระดับด้วยกันนะครับนั่นก็คือระยะที่หนึ่งเนี่ยผู้ป่วยเนี่ยมีอาการเพียงด้านใดด้านหนึ่งนะครับไปจนถึงนะครับในระยะที่สองเนี่ยก็คือมีอาการทั้งสองข้างนะครับในระยะที่สามก็จะมีอาการทั้งสองข้างร่วมกับมีปัญหาเรื่องการทรงตัวเล็กน้อยนะครับแต่ผู้ป่วยเนี่ยก็ยังสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้อยู่ในระยะที่สี่เนี่ยครับผู้ป่วยก็มีอาการทั้งสองข้างแต่ว่าเริ่มที่จะไม่สามารถที่จะยืนเดินได้เองนะครับอาจจะต้องอาศัยเครื่องช่วยเดินหรือว่าผู้อื่นนะครับคอยที่จะพยุงเดินแล้วนะครับส่วนระยะที่ห้าเนี่ยเป็นระยะที่ผู้ป่วยไม่สามารถที่จะยืนหรือเดินได้นะครับซึ่งอาจจะต้องนั่งอาศัยอยู่บนรถเข็นหรือว่าบนเตียงนอนเท่านั้นนะครับแล้วเรื่องของการจัดท่าทางหรือการปรับท่าทางที่ดีนะครับมีความสำคัญยังไงนะครับเรามาดูตามแผนผังนี้นะครับความสัมพันธ์นะครับของท่าทางการทรงตัวและการเดินของผู้ป่วยพาร์กินสันนะครับเราจะพบว่าเมื่อไหร่ที่มีท่าทางที่ดีนะครับก็จะส่งผลให้การทรงตัวของผู้ป่วยพาร์กินสันเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วยเมื่อมีท่าทางที่ดีการทรงตัวดีนะครับก็ส่งผลให้การเดินก็จะทำได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับเพราะนั้นแล้ววันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาแนะนำให้ทุกคนเนี่ยลองมาฝึกนะครับวิเคราะห์ดูว่าผู้ป่วยในการดูแลของท่านหรือว่าตัวท่านเองซึ่งเป็นผู้ป่วยเนี่ยมีความผิดปกติของท่าทางของตัวเองยังไงบ้างนะครับซึ่งถ้าเราดูจากรูปนะครับจะเห็นว่ารูปผู้ชายที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านเนี่ยนะครับ จะมีลักษณะที่ไหล่ห่อคอยื่นไปข้างหน้านะครับเราต้องมาสังเกตให้ได้ก่อนว่าจุดใดนะครับเป็นจุดที่ขาดความแข็งแรงนะครับจุดใดที่มีการหดสั้นของกล้ามเนื้อนะครับซึ่งจะพบว่าในส่วนหลังของผู้ชายก็คือเส้นสีฟ้าเนี่ยนะครับเป็นส่วนที่ถูกยืดยาวออกเพราะนั้นระยะของการยืดเนี่ยมันก็จะมีมากกว่าก็คือเป็นส่วนของการโค้งในลักษณะของ นูนไปด้านหลังนะครับส่วนนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าส่วนที่ยืดยาวซึ่งเราจะสันนิษฐานได้เลยว่าส่วนนี้กล้ามเนื้อต้องขาดความแข็งแรงนะครับส่วนฝั่งตรงข้ามนะครับก็คือเป็นเส้นสีแดงนะครับมีระยะของเส้นเนี่ยสั้นกว่านะครับก็คือเป็นฝั่งที่มีลักษณะของการเว้าขึ้นนะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นส่วนที่มีการหดสั้นเพราะนั้นเราสันนิษฐานได้เลยว่ากล้ามเนื้อน่าจะมีการตึงตัวนะครับ ส่วนถ้ารูปทางด้านขวามือของท่านนะครับเราจะเห็นว่าลักษณะของผู้ป่วยพาร์กินสันเนี่ยมักจะมีรูปร่างในลักษณะตามรูปขวามือนะครับนั่นก็คือคอยื่นไปข้างหน้าไหล่ห่อหลังค่อมนะครับข้อสะโพกงอนะครับข้อเข่างอนะครับแล้วถ้าเรามาดูในลักษณะของ ตรงด้านหน้าของผู้ป่วยเนี่ยเราจะพบว่าศีรษะของเขาก็จะมีลักษณะที่เอียงนะครับลำตัวเอียงไปทางด้านข้างไม่ด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับแล้วก็มีลักษณะที่เห็นได้ตามรูปเลยนะครับแล้วเราจะจัดการและแก้ปัญหา ท่าทางในลักษณะที่มันดูไม่สวยงามอย่างในรูปแบบนี้เนี่ยได้ยังไงนะครับวิธีการทางกายภาพบำบัดนะครับเราจัดการง่ายๆเลยครับถ้าเมื่อไหร่ที่เราเจอว่าผู้ป่วยฝั่งไหนที่มีปัญหาเรื่องของการตึงตัวของกล้ามเนื้อจัดการด้วยวิธีการยืดกล้ามเนื้อเลยครับนะครับก็คือ stretching exercise สำหรับฝั่งที่มันมีการตึงตัวนะครับวิธีการนะครับหลักการก็คือให้ยืดค้างไว้สิบวินาทีนั่นก็คือนับหนึ่งถึงสิบนะครับทำซ้ำสักประมาณ ห้าถึงสิบ รอบเพื่อประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับแล้วฝั่งที่มีการยืดยาวออกล่ะจะทำยังไงนะครับฝั่งที่ยืดยาวออกเพื่อให้การทรงท่าหรือท่าทางที่ดีเนี่ยอยู่ได้ระยะเวลานานมากยิ่งขึ้นเนี่ยเราก็ต้องเพิ่มความแข็งแรงให้กับฝั่งตรงข้ามนั่นก็คือฝั่งที่มีการขาดความแข็งแรงเกิดขึ้นนะครับด้วยวิธีการออกกำลังเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อหรือ strengthening exercise นะครับโดยการทำเคลื่อนไหวช้าๆนะครับประมาณ แปดถึงสิบห้า ครั้งทำซ้ำสักประมาณ สามถึงห้า รอบซึ่งวิธีการพวกนี้ก็คือจะมีการกล่าวถึงในคลิปวิดีโอการออกกำลังกายบริหารระยางแขนและขานะครับที่จะอาจจะกล่าวต่อไปในคลิปวิดีโออื่นนะครับ เรามาดูในแต่ละจุดกันเลยดีกว่านะครับในการจัดการในส่วนของคอบ่านะครับแน่นอนว่าผู้ป่วยพาร์กินสันมีลักษณะของ ไหล่ห่อใช่ไหมครับคอยื่นไปข้างหน้านะครับ ซึ่งวิธีการจัดการดูตามรูปผู้หญิงได้เลยครับวิธีง่ายๆถ้าผู้ป่วยยังสามารถยืนได้ให้แนะนำให้ยืนพิงกำแพงเลยครับวิธีการยืนพิงกำแพงเนี่ยต้องให้ส้นเท้าแนบนะครับขาแนบนะครับบริเวณก้นนะครับแนบหลังทั้งสองข้างแนบและสิ่งที่สำคัญก็คือต้องพยายามให้เขาเนี่ยสามารถที่จะดันนะครับศีรษะโดยที่บริเวณท้ายทอยเนี่ยแนบไปกับฝาผนังที่ยืนพิงให้ได้นะครับแต่ถ้าในกรณีที่ยืนยากเสี่ยงต่อการล้มนะครับ เราก็แนะนำเลยครับให้นอนราบไปกับพื้นเตียงนะครับซึ่งก็จะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะยืดกล้ามเนื้อบริเวณส่วนที่ตึงได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ประสิทธิภาพในเรื่องของการเพิ่มความแข็งแรงอาจจะสู้ในท่ายืนไม่ได้หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่า ถ้าเสี่ยงล้มแต่อยากยืนทำยังไงดีนะครับก็อาจจะใช้วิธีการก็คือจับเก้าอี้นะครับหาเก้าอี้หรือตู้โต๊ะที่มันค่อนข้างมั่นคงหน่อยนะครับมาจับแล้วยันตัวเพื่อที่จะยืดนะครับกล้ามเนื้อให้พิงไปกับกำแพงในลักษณะที่ราบได้นะครับ อาจในกรณีที่รูปข้างล่างนะครับกรณีที่ศีรษะมีลักษณะที่เอียงหลายคนอาจจะเริ่มสังเกตว่าเอ๊ะรูปข้างล่างเนี่ยเหมือนคอเขาไม่ได้เอียงนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวเขาเอียงไปทางด้านขวาถ้าท่านสังเกตได้นะครับแต่ศีรษะเขาตั้งตรงเหมือนในลักษณะที่ตรงเหมือนคนปกติทั่วไปแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราจับลำตัวเขาให้ตั้งตรงขึ้นมาศีรษะเขาจะเอียงไปในลักษณะทางด้านซ้ายแบบนี้นะครับเพราะนั้นวิธีการนะครับให้ยืดกล้ามเนื้อด้วยการที่นะครับอาจจะใช้มือ ในรูปก็คือข้างซ้ายตึงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใช้มือข้างซ้ายเนี่ยพาดหลังนะครับในลักษณะแบบนี้ชูแขนขวาขึ้นนะครับแล้วก็จับบริเวณใบหูข้างซ้ายแล้วนะครับดึงศีรษะให้เอียงไปทางด้านขวานะครับค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบนะครับทำซ้ำสักประมาณ ห้าถึงสิบ รอบในกรณีที่นะครับผู้ป่วยอาจจะไม่สามารถทำเองได้เราก็มีวิธีการที่จะให้ผู้ดูแลเนี่ยช่วยทำซึ่งเดี๋ยวจะสาธิตต่อไปครับ ในกรณีที่ผู้ป่วยไม่สามารถที่จะยืดกล้ามเนื้อบริเวณคอเองได้นะครับผู้ดูแลนะครับก็อาจจะใช้วิธีการยืดให้ด้วยการที่มือข้างหนึ่งเนี่ยจับบริเวณบ่าของผู้ป่วยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเขาเนี่ยหรือว่าบ่าเขาเนี่ยยกขึ้นตามนะครับแล้วมืออีกข้างหนึ่งนะครับจับบริเวณเหนือหูนะครับแล้วหลังจากนั้นก็คือ ดันมือที่จับบริเวณเหนือหูเนี่ยให้ไปทางอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วค้างไว้ในลักษณะแบบนี้นะครับนับหนึ่งถึงสิบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคครับอาจจะทำซ้ำประมาณ ห้าถึงสิบ รอบสิ่งที่สำคัญนะครับไม่ให้ผู้ป่วยมีอาการเจ็บปวดเกิดขึ้นได้เนี่ยก็คือให้จับความรู้สึกดีๆว่าเขาสุดหรือยังถึงจุดที่ตึงหรือยังถ้าถึงจุดที่ตึงแล้วก็ให้หยุดแค่นั้นนะครับไม่ฝืนหรือกดลงไปมากกว่านี้เพราะอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บขึ้นได้นะครับ ส่วนการจัดการนะครับในส่วนของหลังนะครับแน่นอนว่าผู้ป่วยพาร์กินสันมักจะมีอาการไหล่ห่อหลังค่อมนะครับเพราะนั้นวิธีการจัดการนะครับ ก็เราจะพบว่า ถ้ามีลักษณะแบบนี้แน่นอนว่าข้างหน้าเนี่ยต้องมีลักษณะที่หดสั้นนะครับส่วนข้างหลังก็คืออาจจะมีลักษณะที่ถูกยืดยาวออกเพราะนั้นเราต้องพยายามยืดในส่วนที่หดสั้นก็คือยืดข้างหน้าแล้วพยายามเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อข้างหลังซึ่งถ้าท่านเห็นนะครับตัวอักษรสีเหลืองทางด้านซ้ายมือของท่านเนี่ยนะครับก็คือต้องเพิ่มกำลังกล้ามเนื้ออาจจะใช้วิธีการก็คือ เกร็งนะครับกล้ามเนื้อนะครับดึงไปในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วค้างไว้ก็ได้หรือค่อยๆทำช้าๆนะครับหรืออาจจะชูแขนในลักษณะแบบนี้แล้วบีบสะบักไปด้านหลังนะครับในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับอ่า ในกรณีที่กล้ามเนื้อข้างหน้ามีลักษณะของการหดสั้นเราต้องการให้ยืดยาวออกเพราะนั้นเนี่ยอาจจะใช้วิธีการก็คือเอามือนะครับไพล่ไปด้านหลังแล้วก็ดึงในลักษณะแบบนี้เพื่อให้กล้ามเนื้อบริเวณ อกนะครับส่วนบนด้านหน้าเนี่ยมีการถูกยืดออกนะครับแล้วค้างไว้สักประมาณสิบวิทำซ้ำสักประมาณ ห้าถึงสิบ รอบหรือจะใช้วิธีการอื่นๆอย่างเช่นวิธีที่ดีมากๆเลยนั่นก็คือการเข้ามุมนะครับหามุมบ้านนะครับมุมบ้านในลักษณะแบบนี้วางมือทั้งสองข้างนะครับตรงบริเวณกำแพงนะครับโดยที่ให้ฝ่ามือและข้อศอกเนี่ยแนบกับฝาผนังนะครับหลังจากนั้นก็คือให้โน้มตัวนะครับส่วนตัวข้างบนเนี่ยนะครับไปข้างหน้าแล้วค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบนะครับแล้วก็ผ่อนนะครับทำซ้ำสักประมาณ ห้าถึงสิบ รอบเช่นเดียวกัน แต่ในกรณีที่ผู้ป่วยเสี่ยงล้มมากๆนะครับผมแนะนำให้ทำในท่านอนนะครับนั่นก็คือการชูแขนขึ้นซึ่งก็จะมีท่านี้เนี่ยอยู่ในการบริหารระยางแขนของคลิปต่อไปนะครับ คราวนี้เนี่ย ในกรณีของอาการจัดการส่วนลำตัวด้านข้างนะครับผู้ป่วยบางรายนะครับอาจจะมีลักษณะที่ลำตัวเอียงไปด้านข้างไม่ว่าจะเป็นตอนนั่งเองหรือตอนยืนเองนะครับวิธีการจัดการให้เราสังเกตก่อนว่าเขาเอียงไปด้านไหนแสดงว่าฝั่งที่เขาเอียงไปอย่างเช่นรูปผู้ชายที่ท่านเห็นอยู่ในหน้าจอนะครับเขามีการเอียงไปทางด้านขวานะครับในลักษณะแบบนี้เพราะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องยืดด้านขวาแล้วเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อด้านซ้ายนะครับวิธีการยืดก็คือให้ชูแขนข้างขวาขึ้นนะครับแล้วเอียงกลับไปอีกด้านหนึ่งก็คือด้านซ้ายนะครับอาจจะทำค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งก็เดี๋ยวเราจะมาสาธิตนะครับว่าในกรณีที่ผู้ดูแลจะทำให้เนี่ยทำยังไงนะครับ ในกรณีผู้ป่วยนะครับที่ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะครับเราอาจจะอาศัยนะครับแรงต้านจากภายนอกนั่นก็คืออย่างเช่นยางยืดนะครับในการเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อบริเวณสะบักเพื่อให้หลังเขามีลักษณะที่ตรงขึ้นนะครับได้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองจะมาสาธิตนะครับ จากท่าแรกก่อนเลยนะครับเริ่มจากการที่ให้ผู้ป่วยนะครับหงายฝ่ามือขึ้นแล้วหนังยางยางยืดเนี่ยนะครับก็คือพาดผ่านฝ่ามือทั้งสองข้างนะครับความกว้างอยู่ที่ประมาณระดับความกว้างของลำตัวนะครับกำนะครับยางยืดแล้วก็ดึงยางยืดออกนะครับทางด้านข้างจะสังเกตเห็นว่านะครับข้อศอกและลำตัวเนี่ยไม่ห่างกันเยอะจนเกินไปนะครับไม่ไม่ใช่ในลักษณะแบบนี้นะครับก็คือให้ดึงออกนะครับแล้วก็ค่อยๆเคลื่อนกลับช้าๆนะครับอ่าแล้วก็ค่อยๆดึงออกนะครับ อ่าจนสุดเท่าที่สามารถทำได้แล้วก็ค่อยๆกลับนะครับ ทำซ้ำสักประมาณ แปดถึงสิบห้า ครั้งนะครับแล้วก็อาจจะทำสักประมาณ สามถึงห้า เซตในแต่ละรอบนะครับอันนี้คือท่าที่หนึ่งนะครับท่าที่สองนะครับก็คือให้จับยางยืดนะครับ ในลักษณะที่คว่ำมือนะครับแล้วยกยางยืดขึ้นมาในระดับประมาณหน้าอกนะครับประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นดึงข้อศอกมาทางด้านหลังนะครับแล้วก็ยางยืดให้ดึงออกนะครับจนสุดเท่าที่สามารถทำได้แล้วก็ค่อยๆกลับช้าๆนะครับไม่ให้ยางยืดดึงไปเร็วนะครับเพราะอาจจะเกิดการบาดเจ็บได้อ่ะดึงมาด้านหลังแล้วก็ค่อยๆหย่อนยางยืดลงนะครับอ่าทำซ้ำสักประมาณ แปดถึงสิบห้า ครั้ง สามถึงห้า เซตเช่นเดียวกันนะครับอ่ะท่าที่สามนะครับก็คือให้ชูแขนขึ้นนะครับยังคงจับในลักษณะแบบเดิมนะครับหลังจากนั้นนะครับค่อยๆงอข้อศอกลงนะครับอ่ายางยืดนะครับให้มาด้านหลังของศีรษะนะครับแต่บางคนอาจจะทำให้ยางยืดมาหลังศีรษะไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเอาเท่าที่ไหวก่อนแล้วก็ค่อยๆชูขึ้นนะครับช้าๆไม่เร็วจนเกินไปนะครับแล้วก็ค่อยๆลงนะครับ อ่า นะครับแล้วก็ขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อบริเวณสะบักเพื่อที่ให้ลำตัวส่วนบนเนี่ยมีการเชิดตัวขึ้นนะครับหลังไม่ค่อมนะครับในลักษณะแบบนี้ทำซ้ำประมาณ แปดถึงสิบห้า ครั้งนะครับทำช้าๆนะครับแล้วก็อาจจะทำ สามถึงห้า เซตเช่นเดียวกันนะครับ ในกรณีที่ผู้ป่วยไม่สามารถที่จะทำเองได้นะครับผู้ดูแลก็สามารถทำให้นะครับด้วยการอาจจะต้องอาศัยอุปกรณ์ช่วยอย่างเช่นอาจจะใช้หมอนนะครับหมอนครึ่งวงกลมในลักษณะแบบนี้ที่ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับหรือดีเลยก็คือเป็นลูกบาสลูกบอลที่อาจจะมีลักษณะที่แข็งขึ้นมาหน่อยครับ วิธีการนะครับก็คือให้ใช้ลูกบอลหรือว่าหมอนครึ่งวงกลมเนี่ยนะครับ อ่าแทรกนะครับไประหว่างที่พนักพิงกับหลังของตัวผู้ป่วยนะครับแล้วมือของผู้ดูแลจับบริเวณอ่าอกข้างหน้านะครับในลักษณะแบบนี้นะครับใกล้ๆกับหัวไหล่ทั้งสองข้างหลังจากนั้นออกแรงนะครับดึงให้ มีการแอนอกเกิดขึ้นนะครับแล้วค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคครับประมาณนี้ครับ การจัดการส่วนลำตัวด้านข้างนะครับในกรณีที่ผู้ดูแลจะทำให้ผู้ป่วยนะครับก็คืออาจจะใช้วิธีการก็คือให้ชูแขนผู้ป่วยขึ้นนะครับข้างที่เราต้องการจะยืดอย่างเช่นตอนนี้ผมต้องการจะยืดข้างซ้ายของตัวผู้ป่วยนะครับแล้วใช้มืออีกข้างหนึ่งนะครับจับบริเวณ เอวนะครับเหนือเอวของผู้ป่วยทางด้านขวานะครับหลังจากนั้นก็คือให้เอียงไปทางด้านขวาในลักษณะแบบนี้นะครับนับหนึ่งถึงสิบครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคครับอาจจะทำซ้ำสักประมาณ ห้าถึงสิบ รอบนะครับ หรืออีกท่าหนึ่งนะครับก็คืออาจจะให้ผู้ป่วยเนี่ยกอดอกหรือถ้าเขากอดกอดอกเองไม่ได้จริงๆนะครับก็คือเราอาจจะช่วยจัดท่านิดนึงแล้วหลังจากนั้นนะครับก็คือให้เขาบิดตัวไปทางด้านขวานะครับก็คือบิดไปข้างฝั่งที่ ไม่ได้ตึงนะครับก็คือค้างไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสิ่งที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือเรื่องของท่าทางของตัวผู้ดูแลด้วยนะครับตอนนี้เราดูแลท่าทางของตัวผู้ป่วยแล้วสิ่งที่เราจะต้อง ดูแลด้วยนั่นก็คือท่าทางของตัวเราเองด้วยเพราะนั้นเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่ท่าทางเราไม่ถูกต้องหรือไม่ดีเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอาการปวดหลังขึ้นมาได้นะครับ ครับในกรณีนะครับการจัดการส่วนข้อสะโพกนะครับก็คือผู้ป่วยพาร์กินสันเนี่ยมักจะมีลักษณะของหดรั้งบริเวณข้อสะโพกด้านหน้านะครับวิธีการจัดการก็คืออาจจะใช้การออกกำลังกาย โดยการที่เอามือนะครับวางบริเวณเหนือข้อสะโพกเล็กน้อยนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับกางขาสองข้างออกจากกันนะครับให้เท้าสองข้างเนี่ยความกว้างอยู่ที่ประมาณระดับไหล่หลังจากนั้นนะครับก็คือดันมือดันข้อสะโพกไปข้างหน้านะครับอาจจะเงยศีรษะขึ้นด้านบนเล็กน้อยนะครับในลักษณะแบบนี้ทำค้างไว้นับ หนึ่งถึงสิบ เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ซ้ำสักประมาณ ห้าถึงสิบ รอบถ้าหากว่ากลัวว่าล้มนะครับหรือว่ามีการเคลื่อนของศีรษะและเวียนหัวก็ยืนใกล้ๆกำแพงหรือยืนใกล้ตู้โต๊ะที่มันค่อนข้างมั่นคงหน่อยนะครับเผื่อเซจะได้จับได้ทันนะครับหรือถ้าในกรณีที่เสี่ยงล้มหรือว่ากลัวล้มมากๆเนี่ยอีกวิธีหนึ่งที่ทำได้ไม่ยากนะครับนั่นก็คือให้นอนหงายชันเข่าขึ้นแล้วก็ยกก้นซึ่งท่านี้ก็จะอยู่ในคลิปของการบริหารระยางขาที่ท่านสามารถเข้าไปดูได้นะครับ คราวนี้นะครับการจัดการส่วนต้นขาและก็ข้อเข่านะครับ กรณีของผู้ป่วยพาร์กินสันมักจะมีกล้ามเนื้อบริเวณต้นขาด้านหลังนะครับหรือหลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า hamstring นะครับมีลักษณะที่ตึงทำให้เข่าเขาเนี่ยงอในลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นวิธีการนะครับก็คือเราจะต้องมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับบริเวณ ต้นขาด้านหลังและก็บริเวณน่องนะครับซึ่งอยู่ด้านหลังแถบนี้ทั้งทั้งแถบเลยนะครับ ด้วยวิธีอาจจะใช้ผู้ดูแลช่วยยืดตามรูปที่เห็นอยู่ข้างบนนะครับทางด้าน มุมขวาบนขวาที่ท่านเห็นนะครับหรือถ้าผู้ป่วยสามารถทำเองได้ให้ใช้เก้าอี้สตูนะครับให้วางขาของเขานะครับข้างที่ตึงนะครับควรจะทำทีละข้างจะดีกว่านะครับแล้วก็ให้ใช้มืออาจจะข้างเดียวหรือสองข้างค่อยๆลูบโน้มไปข้างหน้าสิ่งที่สำคัญระวังนะครับในการยืดเหยียดกล้ามเนื้อแฮมสตริงเพื่อให้ได้ผลที่ดีนะครับเข่าจะต้องไม่งอนะครับอ่าซึ่งเดี๋ยวลองสาธิตดูนะครับ ส่วนการจัดการปัญหาของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าที่มันถูกยืดยาวออกหรืออาจจะมีความแข็งแรงลดลงนะครับเราอาจจะเสริมสร้างความแข็งแรงด้วยการออกกำลังกายนะครับด้วยการเตะขาเหมือนรูปผู้ชายทางด้านขวามือของท่านนะครับก็คือนั่งเก้าอี้แล้วเตะขาขึ้นนะครับลงช้าๆทำซ้ำสักประมาณ แปดถึงสิบห้า ครั้งนะครับหรือว่าทำได้มากเท่าไหร่ก็ได้นะครับเพราะมันมันจะช่วยในการป้องกันภาวะข้อเข่าเสื่อมได้ด้วยนะครับแต่ท่าที่ advance ขึ้นมาหน่อยนั่นก็คือเรื่องของ wall squat นะครับตามที่รูปผู้หญิงทางด้านขวามือนะครับก็คือให้ยืนพิงกำแพงนะครับแล้วเท้าเนี่ยห่างออกจากกำแพงนิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยๆนะครับ ย่อนะครับให้หลังติดกำแพงย่อลงนะครับแล้วก็ขึ้นช้าๆนะครับจนเข่าตึงนะครับย่อลงช้าๆนะครับแล้วก็ ยืดเข่าขึ้นช้าๆทำช้าๆนะครับไม่ควรทำเร็วนะครับแต่ถ้าทำไม่ได้ผมก็แนะนำให้ไปนั่งจะดีกว่านะครับอ่าอันนี้ก็จะช่วยเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อบริเวณต้นขาด้านหน้าของผู้ป่วยได้นะครับ ในการจัดการส่วนน่องและก็ข้อเท้านะครับซึ่งมักจะมีปัญหาที่ได้รับการพูดถึงเป็นอยู่บ่อยๆนะครับซึ่งนักกายภาพบำบัดเองเนี่ยมักจะได้ยินว่าผู้ป่วยเนี่ยมีอาการของการตึงตรงบริเวณ ข้อเท้านะครับในลักษณะที่ปลายเท้าจิกนะครับเราจะจัดการปัญหานี้ได้ยังไงเมื่อกี้ผมบอกแล้วนะครับว่าบริเวณน่องของผู้ป่วยเนี่ยมักจะมีอาการตึงใช่ไหมครับซึ่งถ้าตามรูปเนี่ยเราจะพบว่า ทางด้านขวามือของท่านเนี่ยก็คือเราจะต้องใช้วิธีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับโดยที่อาจจะผู้ดูแลเป็นคนยืดเหยียดให้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะสาธิตให้ดูนะครับหรือนะครับอาจจะให้ผู้ป่วยเนี่ยยืดเหยียดเองตามรูปนะครับโดยอาจจะใช้เข็มขัดนะครับ พาดบริเวณ บริเวณฝ่าเท้านะครับบริเวณโคนนิ้วเท้านะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือดึงมาในท่านอนนะครับแล้วค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบเช่นเดียวกันนะครับหรือถ้าในกรณีที่ผู้ป่วยยังสามารถทรงตัวได้ดีนะครับก็อาจจะใช้วิธีการนะครับจับนะครับตู้โต๊ะในระดับเอวในลักษณะแบบนี้หรือเก้าอี้ก็ได้นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ก้าวขาข้างหนึ่งเนี่ยไปด้านหลังนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับงอเข่าที่อยู่ข้างหน้านะครับแล้วก็เข่าที่อยู่ข้างหลังเนี่ยให้ยืดตึงในลักษณะแบบนี้ครับ ในกรณีที่ผู้ป่วยนะครับไม่สามารถที่จะยืดน่องได้ด้วยตัวเองนะครับผู้ดูแลเนี่ยสามารถยืดให้นะครับอาจจะอยู่ในท่าที่ผู้ป่วยเนี่ยนั่งเก้าอี้ก็ได้หรือว่าอาจจะอยู่ในท่านอนบนเตียงก็ได้นะครับซึ่งก็ใช้วิธีการหรือหลักการเดียวกันนั่นก็คือนะครับให้ขาของผู้ป่วยเนี่ยยืดตรงนะครับเข่าจะต้องไม่งอนะครับมือข้างหนึ่งเนี่ยนะครับช้อนนะครับตรงบริเวณส้นเท้าโดยที่ให้ปลายแขนของผู้ดูแลเนี่ย แนบไปกับฝ่าเท้าของผู้ป่วยนะครับหลังจากนั้นมืออีกข้างหนึ่งนะครับจับบริเวณเข่าเพื่อป้องกันไม่ให้เข่างอไม่กดนะครับเพียงแค่จับเพื่อไม่ให้เข่าเขางอนะครับหลังจากนั้นให้ใช้ตัวนะครับของผู้ดูแลเนี่ยเอียงไปหาตัวของผู้ป่วยนะครับในลักษณะแบบนี้ท่านจะเห็นว่านะครับ ข้อเท้าของผู้ป่วยเนี่ยนะครับก็จะมีการกระดกขึ้นนะครับในลักษณะแบบนี้ให้จับความรู้สึกว่าตึงหรือยังนะครับท่านรู้สึกว่าตึงแล้วหรืออาจจะถามผู้ป่วยก็ได้นะครับว่ารู้สึกตึงหรือยังนะครับก็ให้หยุดแค่นี้แล้วนับหนึ่งถึงสิบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคครับอาจจะทำซ้ำประมาณ ห้าถึงสิบ รอบเพื่อประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับ เมื่อกี้อาจจะเห็นวิธีการที่จะผู้ดูแลนะครับช่วยยืดกล้ามเนื้อน่องให้กับผู้ป่วยไปแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อน่องเกิดการยืดแล้วจะทำยังไงให้ มี ประสิทธิภาพที่ดีขึ้นเราก็ต้องเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อของ หน้าแข้งด้วยนะครับเพื่อให้การลักษณะองศาของข้อเท้าเนี่ยอยู่ได้นานขึ้นนะครับ ซึ่งวิธีการเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อหน้าแข้งทำได้ยังไงนะครับถ้าจากรูปท่านจะเห็นว่าอาจจะใช้วิธีการยืนแล้วกระดกปลายเท้านะครับแต่ว่าจะต้องมีการจับตู้โต๊ะหน่อยเนาะเพราะว่าท่านี้ถ้าเมื่อไหร่ที่เรากระดกปลายเท้าโดยที่ไม่ได้จับอะไรเลยเนี่ยอาจจะเสี่ยงต่อการล้มได้ง่ายมากครับหรืออาจจะเพื่อความปลอดภัยเลยทำในท่านั่งหรือท่านอนก็ได้นั่นก็คือเน้นการกระดกข้อเท้านะครับอาจจะเลี่ยงการจิกปลายเท้าลงนะครับผมออยากให้เน้นการกระดกเป็นหลักมากกว่าเพื่อที่จะเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อบริเวณหน้าแข้งได้มากขึ้นนะครับ ครับและท้ายนี้นะครับก็อยากจะฝากไว้นะครับว่าสิ่งที่สำคัญในการที่จะดูแลนะครับเรื่องของท่าทางของผู้ป่วยพาร์กินสันให้กลับมาดีขึ้นได้เนี่ยนะครับมีหลักการง่ายๆสองอย่างเลยนั่นก็คือจะต้องวิเคราะห์ให้ได้ก่อนว่าฝั่งไหนตึงนะครับแล้วก็ฝั่งไหนเนี่ยหย่อนหรือว่ามีการขาดความแข็งแรงนะครับฝั่งที่ตึงนะครับถ้าเราดูเนี่ยก็คือสีแดงเลยครับก็คือให้ใช้วิธีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับหลักการง่ายๆก็คือยืดค้างไว้สิบวินาทีทำซ้ำประมาณ ห้าถึงสิบ รอบส่วนฝั่งที่มีการหย่อนหรือเราสันนิษฐานว่าขาดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเนี่ยเราอาจใช้วิธีการเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อด้วย strengthening exercise นะครับเวลาเคลื่อนไหวนะครับควรทำช้าๆทำสักประมาณ แปดถึงสิบห้า ครั้งต่อเซตนะครับแล้วทำซ้ำสักประมาณ สามถึงห้า เซตครับซึ่งเมื่อไหร่ที่เราอาศัยการทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆสม่ำเสมอก็จะสามารถที่จะดูแลแล้วก็ปรับท่าทางของผู้ป่วยพาร์กินสันให้ดีขึ้นได้แน่นอนครับ